เรื่องจริงหรือแค่ข่าวลือ เปิด หก เหตุการณ์การปรากฏตัวของ UFO ในประเทศไทย สวัสดีค่ะ ทุกวันนี้เทคโนโลยีก็ก้าวหน้าไปมากๆเลยนะคะ เรามีการไปสำรวจดวงดาวต่างๆ และในทางกลับกัน คิดว่าเราเป็นสิ่งมีชีวิตเดียวในจักรวาลนี้ หรือจักรวาลใกล้เคียงหรือไม่ และถ้าสิ่งมีชีวิตอย่างเราสามารถไปเยี่ยมดวงดาวอื่นได้ และสิ่งมีชีวิตนอกโลกหรือต่างดาว จะเป็นไปได้หรือไม่ที่พวกเขาเหล่านั้นก็อาจจะเคยมาเยี่ยมเยือนโลกของเรา ในต่างประเทศนั้นก็มีการขุดคุยแล้วก็หาหลักฐานมาอวดอ้างกันอยู่บ่อยๆ ส่วนในไทยพบว่ามีข่าวเกี่ยวกับจานบินน่านฟ้าไทยหลายพื้นที่เลยเช่นเดียวกัน ทางนี้ก็ไม่ขอฟันธงนะคะว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และนี่คือ หก เหตุการณ์การปรากฏตัวของ UFO ในประเทศไทยที่ทางหนังสือพิมพ์ไทยรัฐได้รวบรวมเอาไว้ค่ะ อันดับ หก ภาคใต้ สึนามิ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ก็มีข่าวลือในโลกออนไลน์กันอย่างหนาหูนะคะอยู่ช่วงหนึ่ง กล่าวถึงปรากฏการณ์ที่มี UFO มาเยือนเมืองไทยว่า ว่ากันว่าช่วงเวลาหลังเกิดเหตุคลื่นยักษ์สึนามิที่แถบภาคใต้บ้านเรา ก็มีคนอ้างว่าได้ภาพลับสุดยอดของหน่วยทหารไทยที่ร่วมกับสหรัฐอเมริกามาอยู่ในมือ ก็อ้างว่าเป็นข้อมูลที่รั่วไหลออกมานะคะ แต่ก็ไม่มีหลักฐานยืนยันแน่ชัด ภาพดังกล่าวก็เป็นจานบินร่วงตกลงมาโดยถูกทรายกลบอยู่ ภายใต้ห้องควบคุมจานบินก็พบศพเอเลี่ยนสองศพ อีกทั้งยังพบมนุษย์เพศหญิงซึ่งเป็นชาวต่างชาติอยู่ในยานด้วย และภาพนี้ก็คือภาพที่เชื่อกันว่าเป็นวัตถุที่มาจากนอกโลก อันดับ ห้า ท่าตะโก จังหวัดนครสวรรค์ อีกข่าวหนึ่งนะคะ ก็มีการระบุว่าที่อำเภอท่าตะโก จังหวัดนครสวรรค์ ชาวบ้านก็มักจะเห็นจานบินอยู่เหนือน่านฟ้า อีกทั้งก็มีมนุษย์อวกาศเดินลงมาจากยานอีกด้วย แล้วก็ถ่ายภาพเก็บไว้ได้ ว่ากันว่าพวกเขาเป็นมนุษย์ต่างดาวที่ผิดกฎหมาย ลักลอบเข้าประเทศไทย ชาวบ้านเชื่อว่าเอเลี่ยนเนี่ยก็กลุ่มนี้นะคะ ก็มาซ่องสุมกำลังอยู่ที่นี่ อันดับ สี่ ลาดพร้าว กรุงเทพมหานคร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ อีกเหตุการณ์ก็เกิดขึ้น อีกเหตุการณ์ก็เกิดขึ้นที่กรุงเทพมหานครนี้เองนะคะ ในย่านลาดพร้าว ประมาณวันที่ สิบแปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยห้าสิบสี่ ก็มีข่าวว่าชาวบ้านแถวลาดพร้าว พบลักษณะของยานประหลาดบนฟ้า รูปทรงคล้ายๆกับสามเหลี่ยม และถัดมาในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมปีเดียวกัน เวลาประมาณ สองทุ่ม ก็มีคนพบเห็นยาน ยู เอฟ โอ อีกครั้ง แถวลาดพร้าวอีกเหมือนเดิม มาในความเร็วสูง บินจากทิศตะวันตกมุ่งไปทิศตะวันออก แค่แวบเดียวเท่านั้น นี่ก็เป็นภาพเอเลี่ยนบุกไทย และนี่ก็อีกภาพที่เป็นวัตถุลึกลับ อันดับสาม ดอยสุเทพ จังหวัดเชียงใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ทางภาคเหนือของไทยก็พบว่ามีปรากฏการณ์เช่นนี้เหมือนกันนะคะ โดยเกิดขึ้นที่ดอยสุเทพ จังหวัดเชียงใหม่ ก็มีนักข่าวท้องถิ่นรายหนึ่งอ้างว่าตนสามารถถ่ายภาพติด ยู เอฟ โอ อยู่กลางท้องฟ้าเหนือเมืองเชียงใหม่ ซึ่งภาพถ่ายดังกล่าวก็พบเป็นแสงประหลาดสีส้ม รูปร่างเป็นจานบินกลับหัวนะคะ ก็มีขาตั้งสามขา จากลักษณะของวัตถุลี้ลับนี้นักข่าวหนุ่มก็บอกว่าดูคล้ายกับจานบินของมนุษย์ต่างดาวในภาพยนตร์เลยทีเดียว เจ้าตัวเองก็ยืนยันว่าเวลาดังกล่าวก็ไม่มีเครื่องบินนะ แล้วก็ไม่มีเสียงใดๆ หรือถ้าหากเป็นแมลงกลางคืนก็ไม่น่าจะมีรูปร่างคล้ายกับจานบินแบบนี้ ภาพนี้ก็เชื่อกันว่าเป็นภาพของเอเลี่ยนนะคะ แสงไฟประหลาดบนท้องฟ้า อันดับสอง วัดนาทวี จังหวัดสงขลา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก็มาถึงภาคใต้กันบ้างนะคะ ก็แววมาว่าพระลูกวัดแล้วก็เณรเนี่ย วัดนาวาทวี อำเภอนาทวี จังหวัดสงขลา ก็ได้พบเห็นจานบินบินผ่านหลังคาโบสถ์สามลำ บินตามกันมา มีดวงไฟกลมใหญ่สีขาวนวลอยู่ใต้จานบิน เคลื่อนไหวจากท้องฟ้า จากด้านเหนือไปสู่ทิศใต้ ด้วยความเร็วและไร้เสียง โดยจานบินลำที่สามก็มีปีกรูปคล้ายกับตัวนกนะคะ แต่ว่าส่วนตัวจานบินก็จะมีแสงสีส้มวิ่งรอบขอบจานบินด้วย อันดับหนึ่ง โรงเรียนแห่งหนึ่ง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ก็ล่าสุดนะคะ ก็พบปรากฏการณ์นี้อีกครั้งที่สนามโรงเรียนแห่งหนึ่ง นักเรียนไทยก็สามารถถ่ายคลิปวัตถุคล้ายกับ ยู เอฟ โอ เคลื่อนตัวไปอย่างช้าๆบนท้องฟ้า ซึ่งในคลิปก็พบว่ามีจานบินนะคะ ขนาดใหญ่ประมาณลูกฟุตบอลได้ ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ภายในกลุ่มนักเรียนด้วยกันว่ามันจะใช่ ยู เอฟ โอ จริงหรือไม่ หรือเป็นเพียงแค่กลุ่มควันหรือกลุ่มก้อนเมฆเท่านั้น ทั้งนี้ก็ไม่มีหลักฐานอื่นๆมายืนยันเพิ่มเติม และนี่คือแสงประหลาดบนท้องฟ้า วัตถุประหลาด ค่ะ ก็ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยรัฐไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ และท่านผู้ชมทั้งหลายล่ะคะ มีความคิดเห็นอย่างไร หรือท่านใดเคยมีประสบการณ์แบบนี้โดยตรง ก็สามารถเล่าสู่กันฟังได้นะคะ